ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง วรพิชา น้องลูกพีชลูกแพร และน้องซีซีโรบอทเคคาด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลย อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะว่าแอนิเมชันแล้วก็มังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันดังมากๆเลยค่ะในปี ที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกได้ว่าลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็รู้จักดาบพิฆาตอสูรหรือ kimetsu no yaiba เนี่ยกันหมดเลยค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube นะคะมาทำ spoil มาทำเนื้อเรื่องหรือข้อมูลต่างๆของเรื่องนี้เนี่ยจนเรียกได้ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยดูแอนิเมชันก็ยังรู้เนื้อเรื่องแล้วก็ประวัติตัวละครเลยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าช่องของแอดมินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในช่องทางของการดูพวกประวัติตัวละครพวกนี้แบบเจาะลึกด้วยเหมือนกัน แต่พวกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากไปกว่าการที่อนิเมะเรื่องนี้ดังจนเป็นกระแสแล้วทำให้เกิดกระแสแอนตี้มากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยที่มันเป็นเรื่องปกตินะ มีคนชอบก็จะมีคนไม่ชอบ ซึ่งก็ทำให้ เรื่องที่ดังแทบจะทุกเรื่องเลย ก็จะมีกระแสแอนตี้แบบนี้มาเหมือนกัน พวกกลุ่มคนที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจเรื่องราวต่างๆนะคะของอนิเมะที่ดังๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลเซเลอร์มูนคือโดนมาทุกเรื่องแล้วนะที่ดังๆเนี่ยดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็คือเป็นรายต่อไปนั่นเองค่ะที่กำลังโดนกระแสอยู่ในช่วงนี้แล้วกระแสแอนตี้ของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกันแบบทั่วทุกมุมโลกเป็นดอกเห็ดเลยนะคะแต่มันมีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับประเทศญี่ปุ่นนะคะในครั้งอดีตค่ะนานนานแสนนานมาแล้วนะคะตั้งแต่สมัยสงครามก็ทำให้มันมีไฟคุกรุ่นอยู่เบาๆค่ะ ในความรักชาติของประเทศนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่ไทยอย่างเราเลยนะแต่เมื่อมันเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนขึ้นมาได้เนี่ยก็ทำให้แอดมินเลยหยิบขึ้นมาทำคลิปค่ะเพราะมันเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจพอสมควรค่ะเรื่องราวในคราวนี้นะคะแอดมินไปอ่านเจอมาจากกระทู้ของคุณจิบิแองเกอร์ค่ะซึ่งเขาเขียนเอาไว้ได้แบบถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากอ่านก็ลองไป search ดูได้เลยค่ะ ซึ่งแอดมินเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะว่ามันอะไรยังไงค่ะคือประเด็นเนี่ยนะมันเกิดมาเมื่อวันที่6มีนาคมค่ะเป็นประเด็นเกี่ยวกับต่างหูนะคะที่เป็นลายไพ่ฮานาฟุดะของทันจิโร่นั่นเอง ซึ่งเป็นกลุ่มนะที่จัดตั้งขึ้นมาดูแลเกี่ยวกับภาคส่วนทางอินเทอร์เน็ตของเกาหลีค่ะ เขาเนี่ยก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องลวดลายบนต่างหูนะคะของทันจิโร่ว่ามันชวนให้นึกถึงธงชาติของประเทศญี่ปุ่นมากๆเลย ซึ่งในเรื่องอนิเมะของ kimetsu no yaiba เนี่ยก็มันก็เป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะก็จะให้เลี่ยงก็คงจะยากอะเพราะว่ามันก็ดำเนินเรื่องในประเทศญี่ปุ่นถูกปะวัฒนธรรมก็ต้องเป็นของญี่ปุ่นมันก็ถูกแล้วอะ แล้วเขาก็มาเรียกร้องนะให้ Netflix เนี่ยทำการแบบอธิบายค่ะเพราะว่า Netflix เนี่ยก็คือซื้อเรื่อง kimetsu no yaiba ไปฉายนะในประเทศเกาหลีด้วยนั่นเองเขาเรียกร้องให้มาอธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมันเป็นประเทศเหมือนแบบอาชญากรสงครามในสายตาของเขาอะไรเงี้ยต่างหูนะที่แบบ คล้ายธงชาติอะ หรือต่อให้มันจะเป็นรูปธงชาติเลยอะ มันก็คือลายต่างหูอะซึ่งจริงๆแล้ว inspiration ของต่างหูเนี่ยคือมันมาจากไพ่ฮานาฟูดะด้วยนะไม่ได้มาจากธงชาติเพียวๆอ่ะ ก็เลยกลายเป็นดราม่าใหญ่โตนะคะซึ่งเพื่อนๆที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็คงจะแบบ อะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไม่ต่างจากที่เราเนี่ยเคยมีดราม่ากับประเทศเพื่อนบ้านนะแล้วก็สัญลักษณ์เกี่ยวกับธงชาติหรือแม้แต่ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเนี่ยก็เคยตีกันนะคะเพื่อจะแย่งชิงกันมาแล้วเนี่ย เรียกว่าดราม่าครั้งนี้ของญี่ปุ่นกับเกาหลีก็คง ไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งญี่ปุ่นนะก็เห็นแต่ฝั่งเกาหลีมาแล้วก็เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังค่ะ และที่คุณจิบิแองเกอร์เนี่ยยกขึ้นมาให้ฟังอีกเรื่องนึงเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะเขาบอกว่าแล้วก็ยังลามไปโจมตีเรื่องอื่นๆนะคะที่พูดถึงญี่ปุ่นในแง่มุมแบบที่เกี่ยวข้องกับสงครามแต่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยดูน่าสงสารค่ะ อย่างเรื่อง The Baby Sister Club ค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มตัวเอกเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็หนึ่งในกลุ่มตัวเอกเนี่ยจะมีคนที่เป็นสัญชาติอเมริกันญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือคลาวเดียคิชิแล้วตัวละครตัวเนี้ยมันก็จะมีความแบบถูกสังคมคือเป็นคนเอเชียในสังคมอเมริกันว่าง่ายแล้วตัวคลาวเดียเนี่ยก็จะมีความเป็น fashionista มีความแบบแต่งตัวจัดๆหน่อยแล้วก็มีความแบบหัวรั้นนิดนึงคือใคร anti ฉันมาฉันก็แบบ anti กลับอย่างเงี้ยนะคะมีความกบฏกบฏหน่อยซึ่งตัวละครตัวเนี้ยก็จะมีพัฒนาการที่แบบค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันแหละเพราะอยู่ในกลุ่มตัวเอกเลยว่าอย่างนั้นก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเหมือนสะท้อนปัญหาสังคมของการถูกเหยียดเชื้อชาติในสังคมอเมริกันค่ะที่มองเอเชียอาจจะแบบด้อยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะเหมือนแบบญี่ปุ่นถูก มองว่าน่าสงสารไปอีกอะไรอย่างนี้ซึ่ง มันก็ฉายทาง Netflix เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าให้เด็กๆในประเทศของเขาดูเนี่ยอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจผิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหยื่อค่ะแล้วก็เรียกร้องให้มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยมันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นประเทศอาชญากรนะคะสงครามค่ะสำหรับประเทศเขานะ ซึ่ง ณจุดนี้นะคะมันก็เรื่องผ่านมานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ในสมัยสงครามเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศเกาหลีประเทศเดียวนะที่แบบโดนเป็นเหยื่อทางสงครามเรียกว่าประเทศทางเอเชียอาคเนย์ของเราเองเนี่ยก็โดนกันเป็นดอกเห็ดเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านรอบๆบ้านเราเนี่ยก็คือโดนกันหมดเลยโดนยึดเป็นเมืองขึ้นโดนแบบนำมาใช้แรงงานทาสเป็นเรียกว่าไม่ต่างกันกับเกาหลีมากเลยนะคะอย่างประเทศเราเนี่ยก็เคยไป ตีประเทศอื่นนะ <laughs> เหมือนกัน ก็ มันก็เป็นยุคสงครามอะเนาะที่เรายังไม่ได้ใช้การเจรจาอย่างผู้มีความคิด อย่างผู้ที่เจริญแล้วเนี่ยมาคุยกันแล้วก็หาจุดพอดีของกันและกันนะก็เป็นช่วงที่ ประเทศไหนมีอำนาจมากกว่าก็ไปตีแล้วก็ยึดครองอะไรประมาณนี้มันก็เรียกว่าใช้กำลังเป็นใหญ่อะแหละซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วก็คงไม่มีประเทศไหนบ้าเลือดไปตีประเทศอื่นเพื่อจะโดนประชาคมโลกลงทัณฑ์หรอกนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่ว่ามันกลับลามปามใหญ่โตไปกว่านั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่ากระแสดาบพิฆาตอสูรนะคะที่เข้าฉายเป็นหนังเนี่ยก็คือ The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะคะ การที่เข้าไปในเกาหลีแล้วก็ฉายเนี่ย ขนาดที่ว่าคนที่ดูจบมาแล้วแล้วรู้สึกชอบเนี่ยมาตั้งกระทู้เป็นประเด็นนะคะว่าแบบชอบมากเลยภาคนี้นะคะชอบดาบพิฆาตอสูรจังเลยอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยกลับด่าทอต่อว่าเขาเฉยเลยค่ะว่าแบบ เฮ้ยนี่แกเป็นพวกขายชาติอย่างนั้นเหรอ และอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ประมาณว่าแบบใครที่ว่าคนอื่นขายชาตินะคะมันนั่นแหละที่ขายชาติเอาที่สบายใจเลยนะคะ จากความบาดก็เรื่องของคุณแต่อย่าไปด่าคนอื่นได้ไหมมันแบบ คือมันก็มีแบบทั้งกระแสมาด่าแล้วก็กระแสที่แบบมาช่วย support ก็มีนะก็เรียกว่ามันก็มีหลายมุมมองแหละอย่างเช่นแบบบางคนนะเขาก็มาช่วยแบบสนับสนุนแหละว่าแบบเนี่ยเอาที่สบายใจเลยจะคว่ำบาตรก็เรื่องของคุณแต่อย่าไปบังคับคนอื่นซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็คือมีสิทธิส่วนบุคคลนะคะเขาจะเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ที่แบบมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นถูกปะและการดูการ์ตูนมันก็คงไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นอยู่แล้วแหละ ใครที่แบบว่าการดูอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบมันขายชาตินะคะก็เรื่องของมันค่ะอย่าได้แคร์เพราะว่าเราดูเพราะความชอบส่วนตัว ก็จริงนะทำไมวะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งประเทศคู่แข่งของเราเนี่ยผลิตแอนิเมชันออกมาแล้วดีเหลือเกินเงี้ยเราจะไม่ดูเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งของเราอย่างเงี้ยหรอหรือว่าถ้าเราไปใส่ไฟคู่แข่งของเราเพราะแบบ มันทำอนิเมะมาดีกว่าเราอย่างเงี้ยมันก็ ตลกอะเราควรไปพัฒนาของเราเองหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองคนเลยนะ แล้วนอกจากนั้นนะเนื้อเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ดันไปอยู่ในยุคไทโชค่ะ ซึ่งมันเป็นยุคที่แบบมันตรงกับเหตุการณ์ของประเทศเกาหลีใต้ที่แบบตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นพอดีเลยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนยิ่งมีไฟโหมในเรื่องนี้ประมาณหนึ่งเข้าไปอีก แล้วเรื่องต่างหูทันจิโร่เนี่ยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นโดนเปลี่ยนจนได้ค่ะ เมื่อเข้าไปฉายในประเทศเกาหลีนะคะ ต่างหูทันจิโร่ที่ควรจะเป็นรูปแบบ เหมือนพระอาทิตย์ใช่ป่ะสองแสง ก็กลายเป็น รูปกลมๆนะคะ แล้วก็ มีเส้นขีดคาดซะอย่างนั้นค่ะ เอาจริงๆนะมันก็ ยังคงดูสื่อถึงธงชาติอยู่ดี เปลี่ยนแล้วก็ยังดูสื่อถึง เปลี่ยนทำไมวะ ทำไมไม่ทำให้ต่างหูมันเป็นสีอื่นไปเลย หรือว่าเป็นลายอื่นไปเลยวะ งงมากเลยนะคะ จากรูปภาพนะที่ได้มาจากคุณฟีฟ่าอียิปต์เนี่ยใน Twitter นะคะ ก็จะได้เห็นเลยค่ะว่าเมื่อเข้าฉายในเกาหลีเนี่ยทันจิโร่ก็ถูกเปลี่ยนแบบฟอร์มต่างหูจริงๆนะคะ แม้ว่าจะถูกเปลี่ยนลายต่างหูหรือเปล่าก็ตามนะคะ แต่ว่าในโลกอินเทอร์เน็ตของเกาหลีเนี่ยดาบพิฆาตอสูรก็ยังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหมู่แฟนๆแอนิเมชันเกาหลีใต้มากขึ้นทุกวันอยู่ดีค่ะ รวมทั้งหนังสือการ์ตูนเนี่ยมังงะเนี่ยมันก็ตีพิมพ์ออกไปจนถึงเล่ม 20 แล้วนะ แล้วก็ขายหมดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วเรียกว่าเป็นประเด็นฮอตในสื่อสิ่งพิมพ์เลยก็ว่าได้นะคะ ก็ไม่ต่างจากบ้านเราหรือว่า <laughs> ญี่ปุ่นเลยนะ เรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าพอๆกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะถูกจัดเรทให้แบบต้องอายุถึงเกณฑ์นะคะ ถึงจะสามารถรับชมได้ประมาณ 19 ปีนะ ที่ข้อมูลเขาให้มาเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีผลต่อ กระแส มากขนาดนั้นค่ะ ก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่ดี จนถึงขนาดที่แบบประเทศเกาหลีเนี่ยเขามีเกมเกมหนึ่งนะที่ มันเหมือนดาบพิฆาตอสูรมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือกระบี่พิฆาตอสูรหรือกระบี่สังหารอสูรอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบดูได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบพิฆาตอสูรเยอะจนน่ากลัวเลยนะคะ ก็เหมือนกับเอาทันจิโร่ไปแบบแต่งหน้าใหม่ เอาเนซึโกะไปแต่งหน้าใหม่ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็รูปก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ก็โดนแฟนๆดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแห่กันไปถล่มจนเกมเนี่ยก็เจ๊งกระบงไปแล้วนะคะในปัจจุบัน อ่ะก็นั่นแหละ เรียกได้ว่าเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ ยังคงมีประเด็นดราม่ากันแบบเป็นหย่อมๆค่ะในปัจจุบันนะ ก็ยังคงมีคนที่แบบแอนตี้แล้วก็คว่ำบาตรการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ แล้วก็มีคนที่ support อีกมากมาย ก็คงไม่ต่างจากประเทศเรานะ ก็ยังเห็นมีคนแอนตี้เรื่องนี้อยู่ มันเป็นแอนิเมชันที่น่าเบื่อมาก เดินเรื่องตรงเกินไป อะไรก็ไม่รู้ฟันฟันกันเดี๋ยวก็จบแล้วนะ ก็ไม่ชอบก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ก็แอดก็ชอบของแอดนะ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับคนที่ไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าใครถามว่าชอบดาบพิฆาตอสูรไหม ก็จะตอบตรงๆค่ะว่าชอบนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันสนุกอะค่ะ ก็ชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครเนี่ยที่จะมาพูดโน้มน้าวให้เปลี่ยนความคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่ารสนิยมความชอบส่วนตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของบุคคลจริงๆค่ะ อันนี้คือฝากไว้ให้คิดเลยนะคะ คนที่ไม่ชอบก็มีสิทธิ์ไม่ชอบ คนที่ชอบก็มีสิทธิ์ชอบ และไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบจะมีสิทธิ์ไปด่าคนที่ไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ชอบจะมีสิทธิ์ด่าคนที่ชอบนะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลจริงๆค่ะ ก็ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ ให้เพื่อนๆเนี่ยเสพกันพอขำๆละกันเนาะ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปจริงจังอะไรกับเขามาก ก็แอดมินก็เอามาพูดให้ฟังเฉยๆแหละว่าแบบ มันมีประเด็นดราม่าแบบนี้ขึ้นมานะ ซึ่งเป็นประเด็นที่แบบ มีความกว้างขวางถึงขนาดเป็นประเทศ2ประเทศเลยทีเดียว และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันกับเรื่องดราม่าเรื่องนี้บ้างนะ ก็มาเม้นเมาท์มอยกันได้นะ ข้างล่างคลิปได้เลยจ้า ส่วนวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า